สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารนะครับ วันนี้พบกับผมลุงโจครับ วันนี้มาตามหาวัตถุดิบนะครับ ที่หมายบนสะพานนะครับ บนคลองระพีพัฒน์ ก็ใกล้ๆกับทางเขื่อนพระราม6นะครับ ไม่รู้ว่าสะพานอะไรเหมือนกันครับ เห็นว่างๆอยู่นะครับพอก็เลยลงเลยแล้วกันครับ ตกบนสะพานนะครับงวดนี้เหยื่อที่ใช้ก็คือไส้เดือนนะครับ น้ำก็ออกสีแดงๆ ก็เดี๋ยวคอยติดตามมาดูนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเราจะได้กับข้าวหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากน้าๆด้วยนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ เพราะว่ารถยนต์วิ่งผ่านรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะครับ แล้วก็เครื่องสูบน้ำนะครับ <laughs> ไปตรงไหนก็เจอเครื่องสูบน้ำนี่ <laughs> ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวติดตามมาดูนะครับ วันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตกปลาสนุกเฮฮากับลุงโจ๊กครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับ <laughs> มีมาตอดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัวแรก เดี๋ยวลองดูครับลองดู สักเดือนสักถุงหนึ่งก่อน ถ้าหมดถุงนี่ไม่ได้ต้องย้ายหมาย <laughs> ไม่งั้นไม่ได้กับข้าวแน่เย็นนี้ เอ้วัดไม่อยู่แล้วเนี่ย ไม่รู้เป็นยังไงวันนี้ โอ้ ได้ปลาเนื้อดีด้วยครับเนี่ย โอ้โห นี่แจ๋วเลยครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับนี่ ไซส์งามเลยปลาเนื้อดีๆ โอ้ หมาเลยนะครับตัวแรกได้ปลาเนื้อดีด้วย มันน่าจะเป็นปลาแดงหรือเปล่าครับเนี่ยปลา คล้ายๆตระกูลปลาเนื้ออ่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้ยอยู่ โอ้ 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 มาครับนี่ ไซส์งามครับปลาแหยง โอ้ โอ้สุดยอดวันนี้ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย ไซส์งาม โอ้ตัวใหญ่ โอ้ ปลา โอ้ตัวใหญ่ครับไม่รู้ปลาครับเนี่ย โอ้ โอ้ยโตขึ้นมาเลยเลอะเลย ขึ้นได้ป่ะไม่รู้ครับเนี่ยหลายสิบปอนด์ด้วย โอ้เอาขึ้นยังไงเนาะ โอ้ โอ้ นี่แหละครับตกบนสะพานคนเดียวมันไงครับ โอ้ปลาดุกก็ปลาดุกปลาดุก โอ้ขึ้นยังไงเนาะเนี่ย
ปลากด
ฮะ
กด
หมดใจป่ะ
ตัวเล็ก
แจ๋วนะดู
มีน้ามาจอดกองเชียร์ด้วยนะครับแกบอกปลาอะไรปลาอะไรบอกโอ้โหปลาดุกครับ big fish มาแล้วครับ big fish โอ้ย เอ้ย โอ้หมานเลยนะครับวันนี้ ปลาดุกปลาดุก โอ้ กินขันหัวทิ่มเลยเมื่อกี้ โอ้ กดยังไงเนาะนี่ ปลาโถ กินถึงคอเลยนะครับกินลึกเลยอ่ะ เรียบร้อยแล้วครับแล้วนะตัวนี้ ปลาดุกครับไซส์งามๆ <laughs> วันนี้บอกเลยว่าสุดยอดครับนี่โอ้โหหมานครับหมานวันนี้สุดยอด โอ้ เมื่อกี้น้าแกจอดดูกองเชียร์แกบอกปลาอะไรปลาอะไรบอก ที่ไหนขึ้นมาปลาดุกครับโอ้โห วันนี้ ประสบความสำเร็จครับวันนี้หมาน้ำไปกับข้าวแล้ว สายที่ปอน กลัวยกไม่ขึ้น เหยื่อครอบจักรวาลนะครับวันนี้บอกเหยื่อครอบจักรวาลหมานเลย เมื่อกี้ผ่านไปทางเขื่อนพระราม6นะครับ ขับวนไปดูเขื่อนพระราม6ก็ ยังไม่ค่อยมีน้ำนะครับน้ำยังไม่เยอะนะครับยังแห้งกันอยู่เลย หลังประตูน้ำที่เปิดมาทางคลองระพีพัฒน์เนี่ยโอ้นักหาปลาเพียบเลยนะครับทั้งข่ายทั้งแหเต็มกันเลยนะครับ อยู่กันเพียบเลยนะครับยังก็มีงานนะครับ เขาเปิดบานประตูขึ้นนะครับ น้ำไหลมาคนก็ลงไปหาปลากันนะครับก็เยอะมากนะครับเหมือนมีงานเลยนะครับ แต่น้ำก็ถือว่ายังไม่เยอะ ช่วงนี้ก็เข้าเดือนสิงหานะครับ จะกลางสิงหาแล้วน้ำก็ยังไม่มาเลยนะครับน้ำยังไม่หลากไม่มาเลยนะครับแต่บางพื้นที่ก็ท่วมแปลกเหมือนกันนะครับปีนี้ คิดว่า โลกเราเนี่ย เริ่มจะ แปรปรวนนะครับเริ่มจะแปรปรวนเนื่องจากธรรมชาติโดนทำลายไปเยอะนะครับ ยังไงก็ฝากเรื่องธรรมชาติด้วยกันนะครับ เราช่วยๆกัน ทำรักษาธรรมชาตินะครับ เอาแค่พอกินนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือไส้เดือน2ตัวนี้ก็ส่วน2ตัวนี้เราก็จะพอนะครับกลับละ เดี๋ยวคอยดูกันครับ ก็ได้อยู่ครับได้ปลาขยงกับปลาดุก
กดไปได้เหรอ
ไม่มีอะไรครับไม่เห็นกินเลยครับผมว่าไส้เดือนมาตก เดี๋ยวได้ข่าวไปที่ไส้เดือนมาตก เอา เบ็ดมาหรือเปล่าครับ เอามาลองดูได้ครับเดี๋ยวมันกินอยู่ครับ
โตก็ตีไปชายนู้นแล้วมั้งได้
ครับก็ตกเหมือนเห็นชายนุ่นปลาขึ้นดีนะครับ ผมเกลียดไปแค่เสียงดัง เสียงเครื่องน้ำเสียงน้ำดัง
ตกก็เยอะเหรอตอน
อย่า
ใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่ครับเนี่ย พอได้ดึงอ่ะมีอะไรกันเนี่ย
โอ้ไอ้กำลังต้มปลาร้า
แต่ชายนู้นปลามันขึ้นดีแต่ ผมไม่ได้ไปครับเสียงมันดัง
เออน่ะมันตกกันแถบนี้ได้ประกบตั้งหลายตัว
พูดประมาณนะ ให้เหยื่อหมักนะครับ
แล้วก็
ให้เหยื่อหมักตกเหรอ
แต่เป็นพวกเราด้วย
ครับเอาไส้เดือนมาตก
อ๋อ
ถ้าเยอะหมักก็ไม่รู้มันมีปลากดกินหรือเปล่า
น่าจะมี
เมื่อวานก่อนยังเห็นเขาหลายคนเลยตก
ที่ไหนนะ
ผมก็เลยไปสะพานนู้น
อ๋อได้ไหมนุนปลาทานุนนะ
สะพานนู้นตรงประตูน้ำอ่ะอันนี้เขาเปิดเขาจิกกระชากปลาสวายกัน
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ไป
คนมันเยอะครับที่ผมผ่านมาก็มีลงข่ายลงอะไรอยู่ก็เลยไม่ได้แวะ
เออ
ขึ้นมาทางนี้มันจะเงียบหน่อย เงียบเพราะปลาไปกิน ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับแล้วครับ <laughs> มันเงียบนะครับนี่ก็คือปลารวมนะครับ เห็นไหมครับ ปลารวมวันนี้ครับได้4ตัวครับ4ตัว ปลาขยงไซส์งามนะครับ ก็ถือว่าได้กับข้าวคุ้มค่ากับเหยื่อไส้เดือน20 บาทนะครับ ยังไงก็ถ้านาๆถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันว่าทริปหน้าจะไปที่ไหนต่อนะครับวันนี้ผมลุงโจ๊กกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ